สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพระบวชใหม่นะครับ เดินทางมาหาหลวงพี่เด้อพี่น้อง พามารับชมครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ชุดบนนะครับ หลวงพี่ให้ 7 หลัก 10 นะครับ 7 หลัก 10 บนนะครับ สามตัวจับให้ 872 พี่น้อง นะครับ ถ้าตัดเอาก็จะได้ 78 87 อยู่นะครับ แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นตัดให้แต่ 72 นะครับท่านผู้ชม หลักก็ถือว่าแม่นนะครับ 7 หลัก 10 บน เอานะครับ มื้อนี้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องนะครับ บรรยากาศแดดแต่เช้านะครับ แดดแต่เช้านะครับท่านผู้ชม จังเข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่เพิ่นนำกันนะครับ พามารับชมรับฟังพี่น้องนะครับ เพื่อได้เป็นแนวทางนะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะครับ บรรยากาศมื้อนี้ท้องฟ้านะครับ แจ่มใสนะครับ แดดดีพี่น้องนะครับ แดดตั้งแต่เช้านะครับผม นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมา 872 พี่น้องนะครับ หลวงพี่เพิ่นก็ว่า 7 หลัก 10 บนนะครับ ถ้าตัดก็จะได้ ถ้าเขาตัดเอานะครับ จะได้ 78 87 อยู่ครับ เอานะครับ เข้าไปชม เข้าไปฟังนำกันนะครับ เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าพามาเบิ่งทีมงานนะครับ ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดซุ้มนะครับ ซุ้มใส่กฐินครับผม
ครับ ครับ
ใส่บุญกฐินพี่น้อง นะครับ
18 นี่ล่ะ
วันที่เท่าไหร่ก็พ่อ
18 19 นี่ล่ะ
18 ตุลา 18 19 ตุลาคม ท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นก็ใส่วัสดุพี่น้องนะครับผม ขวดพลาสติกนะครับ นำมารีไซเคิลพี่น้อง เฮ็ดให้เกิดประโยชน์นะครับ เป็นซุ้มกฐินติพ่อ
ครับ ครับ
นี่ท่านผู้ชมนะครับ ฝีมือชาวบ้านนะครับผม ความคิดสร้างสรรค์พี่น้องนะครับ เอาพัสดุที่บ่ได้ใช้นะครับ เป็นขวดพลาสติกพี่น้องนะครับ ตอนกลางคืนจะสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ มันจะเป็นแสงสะท้อนนะครับ เป็นแสงนะครับ ก็ถือว่าเพิ่นความคิดสร้างสรรค์นะพี่น้องเนาะ ชาวบ้านเพิ่นพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดเป็นซุ้มนะครับ ซุ้มกฐินพี่น้อง นี่นะครับ เฮ็ดเป็นซุ้มด้วยขวดพลาสติกนะครับ โอ้ พี่น้อง ความคิดเพิ่น ความคิดชาวบ้านเพิ่นสร้างสรรค์นี่พี่น้องนะครับ พุ้นนะ นะครับ เอาขวดพลาสติกเฮ็ดมาเฮ็ดให้เกิดประโยชน์นะครับเนี่ยท่านผู้ชม เอานะครับ เข้าไปหาหลวงพี่นำกันท่านผู้ชม อันนี้ถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยนะครับผม กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2568 นะ พาเอฟซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพระบวชใหม่นะครับ อันนี้เป็นฉายานะครับผม เดินทางมาหาหลวงพี่นะครับ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม นี่ครับ หลัก 10 บนนะครับ 0 กับ 7 นะครับ เน้นที่ 7 นะครับเนาะ ชุด 3 ตัวนะครับ 872 เน้น 2 หางพี่น้อง 372 กับ 872 นะครับ โอ้ ถ้าตัดนี่ได้ที่พี่น้องนะครับ ชุดบนนี่นะครับ สามตัวก็เกือบมาที่พี่น้องนะครับ แต่ว่าหลวงพี่ให้ 8 ไปหลักร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงถ้าเฮาตัดเอาได้ท่านผู้ชมนี่นะครับ มีแค่ 372 กับ 872 เท่านั้นนะครับ ถ้าตัดกับ 72 73 78 87 นี่ไหมนะครับ แต่ว่าชุดที่จับคู่ให้ไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้าเฮาตัดเอานี่ก็ถือว่าได้ เอา งวดนี้ได้แล้วบ่ครับหลวงพี่
มันอยากได้หลักคือเก่า
ได้หลักคือเก่า เอา ท่านผู้ชมนะครับ หลวงพี่เพิ่นกะให้เป็นหลักคือเก่า หลวงพี่เขียนตัวน้อย เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ได้พี่น้องเด้อนะครับ หลักร้อยตัวไหนครับผม
หลักร้อย 6 กับ 9
หลักร้อย
กันไว้ซื้อดอก ยัน 9 มาอีก
หลักร้อย 6 กับ 9 ครับ หลัก 10
หลัก 10 0 กับ 1
ครับ
หลักหน่วย 3 กับ 9
หลักหน่วย 3 กับ 9 ครับ จับคู่ให้มีตัวใดเนี่ยครับหลวงพี่
จับคู่ให้กันมีแค่นี้แหละนี่ 03
ครับ
09
03 09 03 30
แม่น
09 90
แม่น คำมักหนึ่งก็จับใส่เอา
เอา หลักหนึ่งบ่ได้จับให้บ่หลวงพี่
บ่ทันได้จับแล้ว
<laughs> นะครับ เพราะว่าถ้าเน้นก็คือหลักก็คือ 03 09 นะครับ
แม่น
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะกัน 13 19 ให้นะครับท่านผู้ชม ชุด 3 ตัวครับหลวงพี่
สามตัวก็ 603
ครับ
609
ครับ
หลักเก้าหลักร้อยก็ 903
ครับ
909
โอ้ เน้นคู่ใดครับ ตัวเน้นชุดบนนี่
เดี๋ยววงให้
603
แม่น
เน้น 03
แม่น
โอ้
ก็ตัดเอา คันอยากได้ 63
ครับ ชุดล่างนะครับผม
ชุดล่างวิ่ง 5
ครับ
52 59
ครับ
เน้น 52
เน้น 52 เลย
แม่น
นี่ท่านผู้ชมไม่ต้องรอ บ่ต้องรอนานเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมนะครับ พระบวชใหม่นะครับ นี่ครับ วิ่งล่าง 5 52 กับ 59 วงกลมที่ 52 นะครับ ชุดบนนะครับ 03 09 ผู้ใดมักหลักหนึ่งกับ 13 19 นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนไว้ให้นำนะครับ ชุด 3 ตัวนี้
จับมาอยู่ในหั้นละ ของเป็นหลักอยู่แล้ว
เขียนหลักให้แล้ว
ใครบ่มักหลักศูนย์ก็ได้
หลัก 10 บน 0 กับ 1 หลักหน่วยบน 3 กับ 9 นะครับ จะประมาณ 60 นี่บ่ 60 บ่
แล้วตัดเอา <laughs> อยู่หั่นล่ะ
นะครับ เพราะงวดที่แล้วนี่ 872 เห็นไหมครับ
แม่น
นะครับ 872 นี่บ่ได้ตัด 87 นะครับ บ่ได้ตัด 87 78 มา 78 ท่านผู้ชม อันนี้พระบวชใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆ นะครับท่านผู้ชม
หลักร้อยก็เน้น 6 ตัวเดียว
หลักร้อยเด่นที่ 6 นะครับ ชุด 2 ตัวเน้นคู่ใดครับ ชุดบน
ชุดบนบ่
ครับ
มันก็สิเป็นอันนี้แหละ 03 นี่แหละ
เน้น 03
แม่น
ครับ เน้นที่ 03 นะครับ
ตัวรองมันก็สิแม่นนี่แหละ คู่นี้แหละ
จับให้แค่ 03 กับ 09
แม่น
นะครับ ถ้าหลักหนึ่งก็ 13 กับ 19
แม่น
13 นี่มายากนะครับ ให้กลับเป็น 31 เอา
แม่น
ให้กลับเป็น 31 หรือผู้ใดมัก 13 ก็หาไว้พี่น้อง 13 19 ล่าง 52 กับ 59 สองคู่พี่น้อง
หรือสิเอา 19 ลูกก็ได้ 1991 ครับ เอาแน่
ครับ เอานะครับ
ว่า 13 มันมายากอยู่แล้ว
ครับ เอาได้มาไว้นะพี่น้องเนาะ ก็จะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็ลง เพิ่นบ่ได้ตัดให้นะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ย้ำว่าคือเก่า เห็นบ่พี่น้อง 872 นะครับ 872 นะครับ กับ 372 นะครับ หลัก 10 บน 7 นะครับ วิ่งบนวิ่ง 7 หลวงพี่ว่าเด่นที่ 7 7 หลัก 10 ก็ถือว่าแม่นพี่น้องนะครับ 8778 เอางวดนี้ได้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ เห็นชัดป่ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวง่ายๆ ให้ท่านผู้ชมนะครับผม
ตัดเอานะบอลวงกลมให้นั่นละ แล้วก็เป็น
ครับ
63 ดี
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้เด้อนะครับ FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นว่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้แน่นะครับท่านผู้ชมนะครับ พระบวชใหม่นะครับหลวงพี่ท่านผู้ชม 16 ตุลาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะครับ จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ บ่มักบ่ชอบนะครับ เบิ่งไว้ก่อน เบิ่งซื่อๆ เท่านี้แหละนะครับ
เบิ่งไว้ก่อน
นะครับ หลัก 10 บนนะครับ งวดนี้นะครับ 0 กับ 1 นะครับ งวดที่ผ่านมา 0 กับ 7 เด่นที่ 7 มา 7 เน้นที่ 0 มาครับงวดนี้
แม่น
0 กับ 1 นะครับ หลักหน่วยบน 3 กับ 9 นะครับท่านผู้ชม หลักร้อย 6 กับ 9 นะครับ หลัก 10 บนเน้นที่ 0 ท่านผู้ชม หลักร้อยหลวงพี่เด่นที่ 6 นะครับ ถ้าวิ่งบนวิ่ง 0 นะพี่น้องเด้อ วิ่ง 0 บนนะครับ ถ้าบนนี่วิ่ง 0 นะครับ สามตัวนะครับ หลวงพี่จับให้ 603 ตัวเน้นนะครับ 903 จะเป็นตัวรองนะครับ 903 จะเป็นตัวรองนะครับท่านผู้ชม 609 909 ก็เป็นตัวรองท่านผู้ชมนี่นะครับ นะครับ สองตัว 03 ตัวเน้นเลยมาครับผม
แม่นครับ
นะครับ 09 ตัวรองนะครับ 13 19 ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดบ่มัก 13 ก็กลับเป็น 31 นะครับ สี่คู่นะครับ ชุดบนนะครับ แต่ว่าเน้นเม็ดเดียวคือ 03
แม่น
ครับ วิ่งล่าง 5 นะครับ 52 ตัวเน้น 59 ตัวรอง
แม่นแล้ว
สองคู่นี่หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับเนาะ สองคู่เองพี่น้องล่าง
คือสิแม่นนั่นล่ะ
หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลย <laughs> หลวงพี่มักคักๆ ชุดใดครับหลวงพี่
โอ้ย ก็มัก 52 นู่นแหละเนาะ งวดนี้
เน้น 52 เลย
แม่น
ชุดล่างนะ
แม่น
เอ้า 59 บ่เด่นบ่ครับ 59
ก็สิเอาไว้บ่หลายคือว่าล่ะ ก็เอาไว้ทั้งสอง
เอาไว้ทั้งสองคู่
แม่น
หาไว้ทั้งสองคู่เด้อพี่น้องเด้อลอตเตอรี่ แต่ว่าถ้าเน้น ถ้าตัวเน้นหลวงพี่เพิ่นว่าเน้น 52
52 เลย ต้องกลับนะ
52 บ่ต้องกลับ ครับ แต่ว่าแค่สองคู่เฮาก็หาลอตเตอรี่ไว้นำเลยนะครับเนาะ หาไว้ทั้งสองคู่
ว่าเอาไว้บ่หลายก็ได้ตัวนี้
52 59
มันบ่มาแนวนี้มันก็มา 59 เลยได้
ครับ
ล่าง
หรือติดไว้สี่คู่นี่นะครับเนาะ
แม่น
03 09 52 59
แม่น
แต่ว่าให้จัดหนัก จัดหนัก 52
แม่น
เอาท่านผู้ชม แต่ว่าชุดบนนี่ก็แม่นเด้อ หลักท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมนี่ งวดที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ บ่มักก็ได้
7 หลัก 10 บนนะครับ หลวงพี่ว่าเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชม งวดนี่นะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เน้นให้แล้วพี่น้อง
แต่ว่า <laughs> กะว่านั่นอยู่ได้เดี๋ยวนี้
แต่ว่าชุดบนเน้นคัก 03
แม่น
03 09
แม่น
หลวงพี่ก็ย้ำว่ากันกลับตัวไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวไว้นำแน่
กลับไว้แน่
นะครับ เผื่อมันมาสลับหลักเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
ชุดบนนะ เผื่อมาสลับหลัก กลับตัวไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
063 เฮ็ดได้
หรือพี่น้องนี่ ผู้ใดมักนี่ตัดเอานำ ตัดเอานำ 60 63 นี่ 06 เพราะว่างวดที่แล้วนี่ 872 มา 78 งวดนี้ 603 609 นี่อย่าลืม 06
นี่ล่ะคำสิตัด
06 06 นี่ครับงาม นะครับ 06 นี่ตัดไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ
จะตรง
หรือผู้ใดมัก 63 ก็ตัดไว้นำ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม
ถ้าบ่มา 6 มันก็มา 0 นั่นแหละร้อย
ครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่ครับผม นะครับ สาธุ
อ้าว ให้ร่ำให้รวยเด้อ
ครับ
ออกพรรษาแล้วบาดนี้
ครับ สาธุ
ได้งวดนี้
สาธุครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ